ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Anime Dimension นั่นเองครับผม ซึ่งเป็น map ของ Roblox ครับผมเป็น map เกี่ยวกับอนิเมะ ซึ่งการเล่นในแบบนี้ก็จะเป็นการนำตัวละครนะผมนะในอนิเมะ แต่ละเรื่องเลยเช่นเอ่อเช็คแบบ มีพวกอนิเมะ skin นะ เช่นแบบเอ่อ My Hero Academia ดาบพิฆาตอสูรมาเวลผนึกมาร แล้วก็ Bleach เทพมรณะผมแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเลย ก็จะเอามา mix รวมกันในเรื่องในเกมนี้ครับผม แล้วก็จะให้นำตัวละครเนี่ย ลงไปในด่านต่างๆครับผมเพื่อต่อสู้กับ monster ที่จะเกิดมาเรื่อยๆผมเป็นเกมแนวผ่านด่านนั่นแหละ ซึ่งในวันนี้ผมเราก็จะมารีวิวตัวละครที่ เหมือนจะโกงที่สุดในเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ด้วยราคาที่ต้องซื้อมันมาก็ค่อนข้างมหาโหดนะครับผม ก็คือ Rengoku เคียวจูโร่หรือเสาหลักเพลิงจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับผม เป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยชอบเป็นอันดับต้นๆของเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยครับผมเขาเท่แบบเท่มาก นะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ ข้ามมาเลยผมนะ เพราะว่านี่จะเป็น spoil ก็เขาก็ตายไปแล้วนั่นเองเนาะใน The Movie รถรถไฟนั่นเอง ผมว่าหลายๆคนก็ดูแล้วแหละ เพราะว่ามัน มันก็เข้าโรงไปได้สักพักนึงแล้วว่าถ้าเป็นแฟนคลับดาบพิฆาตอสูรต้องดูแล้ว ซึ่งตัวนี้ที่ผมบอกไปว่าแพงสุดในเกมก็มาดูนี่ครับผม มันใช้ point ประมาณ สองพันสี่ร้อย ซึ่งก็ต้องใช้ สองพันสี่ร้อย ถ้าถ้าเกิด จะเก็บแบบฟรีๆก็ต้องนั่งฟาร์มไอเหรียญนี่เลยครับผม ซึ่งมันจะเป็นเหรียญ raid เดี๋ยว raid จะยังไม่สอนลงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างยาก และผมคนเดียวไม่น่าผ่านด้วย ก็แต่ว่ามันก็จะมีวิธีนึงผมก็คือสำหรับคนรีบอย่างผมก็เติม Robux ครับผม เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า สอง สองอ่ะเออเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าคูณสองก็เกือบพันหกไปนะ ไม่ไม่พันหกประมาณพันหกอ่ะ ประมาณพันหกก็เท่าเท่าตัวนี้เลยครับผม น่าจะน่าจะราคาใกล้ๆเคียงกันเลยนะเออ สองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แพงสุดในเกมผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าตัวนี้จะมี skill อะไรกันบ้างก็กด P เลยครับ เดี๋ยวจะสอนเล่นไปด้วยเลยว่ามันเล่นยังไง ก็กดสร้างเลย เดี๋ยวผมจะรีวิวในด่าน ด่านอะไรด่านอะไรดี ผมเวลสามสิบไปด่านนี้ดีกว่า ด่านดาบพิฆาตอสูรผมผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะ เกมเนี้ย ก็กดระดับนี้แม่ไปเลย มาสร้างตัวละครสร้างแล้วก็เริ่มไปเลย teleport ก็ถ้าเน็ตท่านดีก็แป๊บเดียวก็ได้แล้ว ซึ่งเน็ตผมก็ ค่อนข้างช้า ช้าสมควรเลย โอเค โอเค warp แล้ว warp แล้ว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมมาไว้ใต้ description นะผม มาแล้วเรามาถึงแล้วอันนี้เราเราจะไม่ใส่ skin นะเพราะเราจะมารีวิวตัวท่าที่หนึ่งครับผม Unknowing Fire นี่โอ้โคตรเท่ไม่มีการติดไฟนะ มออย่างเท่ ท่าที่สองครับผม Rising Sun อู้ อู้อย่างเท่ โคตรเท่เลย ท่าที่สามผม Flame Tiger อุ้ยอะไรอ่ะโอ้เป็นการสร้างแบบ damage เผา อ๋อเป็นเหมือนสร้างสร้างเสือผมพุ่งไปโจมตีแล้วก็ทำการเผาไหม้ ต่อไปผมกระบวนท่าที่เก้า Rengoku ม้อ อู้ อู้โอ้โหเอฟเฟกต์ อลังการมากเลยผมปิด performance ก่อน เพราะว่าถ้าเปิด performance ไว้มันจะบังบังหน้าจอเรา มา นี่การการเล่นของเกมก็จะประมาณนี้ผม นี่ฟันฟันไปฟันไป นี่ว้า โคตรเท่เลย ไม่รู้ว่าตัวที่ราคาเท่ากันจะเก่งเหมือนกันหรือเปล่าเพราะตัวนั้นผมก็ไม่รู้จักนะมาจากอนิเมะที่ผมไม่รู้จักด้วย เดี๋ยวใครรู้ว่ามันมาจากเรื่องอะไรคอมเมนต์มาหน่อยผมนี่กระบวนท่าที่เอ้ยเอ้ยเกมปิง โอ้กระบวนท่าที่กระบวนท่าที่ห้าป่ะในอนิเมะมันคือกระบวนท่าที่ห้า ไปจริงโอ้โหยังไม่ตายเลยแค่เกือบ เราเป็นอมตะเลยตอนท้ายท่านี้โอ้โห อย่างเท่ครับ นี่เราก็สามารถใช้ assist ได้นะนี่ผมมี assist เป็นเอ่อซาสึกิกับทันชิโร่ผมจะเรียกทันชิโร่ นี่โอ้ปล่อยเสือออกไปโอ้เออผมชอบผมชอบไอ้ท่าไอ้ท่าสามอ่ะเออเท่มากเลยปล่อยเสือออกไป เหมือนในอนิเมะใน the movie เลยตอนไปดูในโรงแบบว้าว ตาย ตอนไปดูในโรงก็แบบมันอย่างเท่นะผมไอ้ท่าไอ้ท่าเสือเนี่ยโอ้โหภาพสวยมากเลย สตูดิโอ ยู เอฟ โอ ผมที่ทำอนิเมะหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูรแล้วก็เฟทนะผม ซึ่งผมรู้สึกว่าของเฟทฉากสู้มันจะอลังมากกว่า ภาพก็จะสวยกว่าแต่เออนอกนอกเรื่องละนอกเรื่องละนี่ เดี๋ยวเรื่องสตูดิโอ ยู เอฟ โอ ใครอยากให้พูดในคลิปอื่นก็เดี๋ยวมันพูดแล้วค่อยมาพูดกันนะผมไอ้ลิ้นพัน เพราะว่าผมก็อยากพูดเรื่องสตูดิโอนี้เหมือนกันนะเพราะว่าเขาทำอนิเมะหลายเรื่องมากและเป็นอนิเมะที่ผมชอบเหมือนกันเลย ว้า ท่านี้อย่างที่ติดมันติดไฟวะมันไม่ติดหรออ๋อถ้ากระบวนท่าที่ห้าเนี่ยติดไฟครับผม เอ็นมุกากไปเลยอ่ะ ผมรู้สึกผมรู้สึกมันเก่งกว่าพวกตัวแบบที่ผมเคยใช้แบบซูกุนะอีก ลบลบ เออ ก็จะมีการตีบอสให้ผมซึ่งบอสก็จะมีประมาณสองตัวครับผมตอนหนึ่งด่าน โอ้จีส เกือบตายเกือบตาย โอ้มันอ๋อมันมันติดไฟทุกท่าเหรอ เอ้าตายไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อหรือมันมันติดไฟทุกท่าหรือแค่บางท่าเนี่ย เมื่อกี้ลองลองท่านี้ลองลองให้ดิ นี่อ๋อ อ๋อนี่มันมันก็จะติดไฟสักแป๊บนึงเหมือนกันอ๋อ นี่ตัวโคตรโกงเลย Rengoku ผมเคลียร์ด่านไวมากเลยเนี่ย มาหมดท่าที่นี่โอ้ เท่จัดเท่จัดเอาติดติดอีก เกมนี้เอ่อถ้าเปิด auto click ได้ก็เปิดเลยครับผมเวลาจะตีเนี่ยเพราะว่ามันเราต้องฟาดกันเยอะ Rising Sun Flaming Tiger Thundering Fire ดาบพิฆาตอสูรก็เป็นมังงะที่จบไปแล้วผมสามารถหาอ่านได้ใน ในในใน คนโทรมาสักครู่ โอเคเมื่อกี้คนโทรมาครับผมโอเคมาต่อกัน อ๋อเออเออต่อที่พูดไปเมื่อกี้ผมก็ดาบพิฆาตอสูรก็เป็นมังงะที่จบไปแล้วผมสามารถหาอ่านได้ใน มังงะพลัสหรืออ้าวหรือหรือสยามอินเตอร์คอมิกก็ผมก็ซื้อมาอ่านก็ได้ ถ้าเป็นมังงะพลัสเหมือนจะเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าใครเก่งอังกฤษก็ไปอ่านเลยกันเลยผมซึ่ง นั่นไม่ใช่ผมนะผมก็จะซื้อจากสยามอินเตอร์คอมิกมาอ่าน นี่ไงใช้กับอาคาสะใช้กับอาคาสะนี่ เหมือนในอนิเมะ นี่เราเป็นอมตะนะระหว่างใช้ท่านี้ เฮ้ยฝึกตามอนิเมะว่ะ นี่ผมว่าไม่ต้องใส่ skin ก็ได้นะมันโคตรเท่เลย Rengoku อะ ปาด นี่ไงแล้วก็ Flaming Tiger เสียดายนะเกมนี้มันมีแค่มันมีแค่ไอ้สี่ท่าเนี่ยถ้ามีห้าท่านี่คือ ถ้ามีห้าท่าผมว่ามันจะเหมือนในอนิเมะเลย เพราะว่า Rengoku ก็ใช้เอาตายเพราะ Rengoku ก็ใช้ปานเพลิงออกมาห้าท่าครับผม ตาม จริงๆมันจะมีประมาณเก้าท่าผมแต่ว่า Rengoku ใช้ออกมาให้เห็นแค่ห้า โอ้ โหแล้วแต่เออแต่เสียงเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยยิ่งใหญ่เท่าไหร่เลยของอันสุดท้ายเนี่ย ลงก่อน โอ้ โหโอ้โห อย่างเท่อะโอ้โหเท่มากอะคือตัวถึงตัวมันไม่เก่งแต่มันเท่แบบนี้ก็โอ้โห โอ้โหเอาไปเลยสิบเต็มสิบเลยโงคุโคตรเท่ รางวัลก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เราก็จะได้การ์ดนะครับผมซึ่งการ์ดนี่ก็สามารถเอามาแปะในตัวละครได้เพื่ออัปเกรดนะครับผม ให้ตัวละครเรามันเก่งยิ่งขึ้น อ่า มาวาร์ปกลับมาแล้ว วับเร็วๆสิ <laughs> จะได้ปิดคลิป ก็เอ่อคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่อยากหา map นี้มาเล่นก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ map เอาไว้ใต้คลิปครับผม เป็น map ที่สนุกพอสมควรนะ เพราะว่าสำหรับคนที่ชอบอนิเมะมัน service เป็นแฟนอนิเมะมากฉากแบบ skill อะไรมันเท่มากครับผมแบบอย่างที่เห็นไปนะที่ผมรีวิวไปในคลิปเนี่ย ก็เออนั่นแหละตามตามที่บอกไปเนาะก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมบ๊ายบายเจอกัน part หน้า